ครับพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับคันนี้นะครับผมจะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2,000 นะครับแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 132,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมอันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นใส่ชุด หน้า Spider นะครับชุดหน้า F-150 Spider นะครับคันนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ ขอบกระจังหน้านะครับก็จะใส่เป็นสีดำเงานะครับผมนี่นะครับ นี่ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นสี ดำเงาตัดสีเทาดำนะครับผม นี่ข้างในก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับผมสีเหลืองนะครับไฟ LED สามารถเลือกได้นะครับจะมีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างคันนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับกันชนด้านล่างนะครับปกติทั่วไปนะครับตรงนี้จะเป็นดำด้านนะครับ นี่คันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีบรอนเงินนะครับ นี่นะครับผมเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเซ็นเซอร์หน้าจะมี4จุดนะครับผมตัวขับ2นะครับถ้าตัวขับ4จะมีเซ็นเซอร์หน้า6จุดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นไฟรูปตัว C นะครับผมเอกลักษณ์ของ F-150 Spider นะครับนี่นะครับจะเป็นไฟรูปตัว C ตัวเล็กนะครับนี่ Wildtrak นะครับผมจะมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอก ก็ยังใส่ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมของ Wildtrak นะครับจะเป็นไบ LED นะครับผมแล้วก็จะมีไฟ Daylight นะครับนี่ แล้วก็จะใส่ครอบไฟหน้านะครับผมสีดำเงานะครับคือคันนี้แต่งเป็นโทนดำเงาทั้งหมดนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอะคริลิกตรงฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็จะติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเป็นสีโครเมียมนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ตรงนี้นะครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ใส่สกู๊ปนะครับคือลูกค้าไม่ชอบนะครับนี่ ถัดมาด้านข้างนะครับผมคันนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับตัวนี้ซุ้มล้อจะมากับชุด F-150 Spider นะครับสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นแบบเรียบหรือว่ามีหมุดนะครับอันนี้ลูกค้าใส่เป็นแบบเรียบนะครับก็จะทำเป็นสีดำเงานะครับผม ก็จะดูสวยโหดเลยครับนี่ ถัดมานะครับผมแม็กนะครับแม็กจะเป็น แม็กลายหยดน้ำนะครับผมขอบ16นะครับมาพร้อมกับยาง Hankook นะครับผม ซีรีส์ยางนะครับ26570 R16 นะครับนี่ ถัดมานะครับผมแก้มข้างกระจกมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่แค่กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับพวกมือเปิดอะไรนะครับผม ถัดมานะครับผมกันสาดนะครับก็จะมีแถมให้กับลูกค้านะครับ ส่วนราวหลังคานะครับอันนี้จะเป็น standard จากโรงงานนะครับคืออันนี้เขาจะเจาะยึดมาจากโรงงานนะครับจะเป็นแข็งแรงนะครับผมนี่นะครับยกได้ใช้งานได้นะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับสติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับส่วนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์ standard จากโรงงานนะครับนี่ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับผม ด้านหลังนะครับ คือคันนี้นะครับ เดิมๆ standard นะครับ จะเป็น sport bar ทรง Wildtrak นะครับ คืออันนี้ก็ลูกค้าถอดออกนะครับ คือลูกค้าเน้นใช้งานเอาไว้บรรทุกนะครับ ก็จะใส่เปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กนะครับ จะเป็นของ Outlander นะครับ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะครับผม พอ sport bar เดิมๆของเดิมนะครับ คือเวลาเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าไปพลาดหรืออะไรครับ มันจะถลอกนะครับ มันจะไม่แข็งแรงเหมือนเหล็กนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผมนี่ กระบะ liner นะครับ ก็จะแถมเป็นของแท้ให้เลยนะครับนี่จะมีโลโก้ Ford นะครับนี่ ก็คือยกของพวก XLT ของ XL พันมาใส่เลยนะครับผมกระบะ liner เดิมก็คือถอดออกนะครับ นี่นะครับ ยกเซตเลยครับผม ฝาท้ายนะครับ จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นตัว torsion bar ตรงนี้นะครับผมเบานะครับนี่นะครับ เวลายกนะครับนี่ นิ้ว2นิ้วยกได้เลยครับ แล้วก็จะมีแถมครอบไฟท้ายนะครับ ผมก็จะทำเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ผมก็จะเป็น standard จากโรงงานนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็น กันชนหลังนะครับ กันชนหลังอันนี้ก็จะเปลี่ยนใส่เป็นกันชนหลังของ Outlander นะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ ผมอันนี้นะครับเซ็นเซอร์นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์เดิมนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ผมนี่นะครับ เซ็นเซอร์หลัง Wildtrak นะครับ จะมีมาให้ 4 จุดนะครับนี่ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ ก็จะมีมาให้กับกันชนตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับ ผมนี่ ด้านบนนะครับ จะมีแถมสติกเกอร์นะครับ ลายสัตว์โคนนะครับ แล้วก็มีเบ้าท้ายปลายดาบนะครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ Wildtrak นะครับ จะมีกล้องตรงโลโก้นะครับ ตรงนี้นะครับ กล้องถอยหลังตรงโลโก้นะครับ โลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มาจากโรงงาน standard ครับนี่ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กันบ้างครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะทำเป็น สีดำเงานะครับ ผมเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวมาชมภายในครับผม ภายในนะครับ ผม Wildtrak นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดส้มนะครับ ผมนี่ คาดส้มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีส้มนะครับ นี่ดูสวยเลยครับ ลงตัวครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันบ้างครับ จะมีแถมกล้องบันทึกหน้าให้นะครับอันนี้ แล้วก็จะหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอเดิมนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ จะเป็นหน้าจอ Sync 3นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ ผมส่วนคอนโซลนะครับ จะเป็น soft touch นะครับ ผมนี่นะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ ตัดด้ายสีส้มนะครับ พวงมาลัยก็เช่นกันนะครับผมเป็นหนังดำตัดส้มนะครับ นี่ Wildtrak นะครับ ผมจะมี นี่นะครับ ผม cruise control นะครับ แล้วก็ limit ความเร็วล็อก limit ความเร็วนะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ผมนี่นะครับ 20 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 20
อันนี้ก็จะเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์สามารถปรับคลื่น FM ได้นะครับผม เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือตัวอย่างให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ อยากจะแต่งเพิ่มก็ได้นะครับผมโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ